สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้อีฟจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับมีด หนึ่งพัน องศา นี่ใช้กระป๋องแก๊สกับตัวฉีดแก๊สหนึ่งอันนะคะ มีแค่หนึ่งอันกับมีดนี่ของอีฟ โดยการจะนำไปตัดหรือว่าไปเฉือนไปหั่นเจ้านี่มันก็คือ <laughs> มันก็คือน้ำแข็งแห้งนะคะ โอเค เราไปหั่นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะอีฟก็เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พยายามจะเผามีดนะคะ ให้ร้อนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอู้ดูสิคะ มีดมันแดงมากเลยอะ เราจะตัดลงไปแล้วนะคะ อุ้ย ตกใจ อุ้ย ตัดเข้าด้วยค่ะ อุ้ย เสียงแบบ เสียงแบบคมกริบเลยค่ะ โอ้ย มันสามารถตัดเข้าได้นะคะ ตอนนี้นะคะ มีดมันก็หายร้อนแล้ว อีฟก็จะเอามีดไปเผาไฟอีกรอบนะคะ อุ้ย ดูสิ ดูสิ อุ้ย มันเข้าไปเองแทบจะไม่ต้องกดนะ อีฟจะลองจัดมีดดูนะคะ อุ้ย ร้อนค่ะ อุ้ย พองเลย พองเลยนะคะ อุ้ย มันไหลเข้าไปเลยค่ะ มันไหลเข้าไปเลยค่ะ ดูสิ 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 คือมันดูดเข้าไปเลยอ่ะ มันดูดเข้าไปเลยอ่ะ มันดูดเข้าไปเลย โอ้โห เสียงแบบน่ากลัวมาก นี่หั่นมันเป็นชิ้นๆ อุ้ย
Like, like you.